เอาจวด โอ้เราวานเรียบฟังเลยตัวนี้
นั่นออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับพี่น้อง
โอ้นี่ครับผม เห็นตะขาครับ
สุกแล้วนะครับพี่น้อง โอ้หอนเลยละ
ปาดโถ เป็นตาแซ่บเนาะครับเนาะ
โอ้จะออกมาพี่น้องเอ้ย
เบื้องหนังกูนะเบื้องหนังไปคอกูนะ
ปลา
สวัสดีครับวันนี้ทีมงานวังกุกกอกนะครับวันนี้ทีมงานจะออกไปหนองยะป้องจะไปเยี่ยมเยือนไปชมบรรยากาศหนองยะป้องครับวันนี้วันหยุดหาที่นอนเวน
เออ
เดี๋ยวไปฮอดพุ่นแล้วสิอัดคลิปให้เบิ่งอีกครับผม
ครับ
ครับผม เอาครับวันนี้ฮอดแล้วนะครับบ้านลูกพี่ สิพากันไปหาป่า
อันนี้หมู่บ้านยังครับ
หมู่บ้านหนองหญ้าป้อง
หมู่บ้านหนองยาป้องอำเภอพล
อำเภอพล
จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวเด้อไอพี่เรากลับมาแล้ว
ครับ
สวัสดีครับ
ถามเรากัน
ไปเอาปลาหลายหลายมา
เอาคือคุยแท้ว่ามีปลาหลายไหมครับ
เอาไปเบิ้งไปเบิ้งมันต้องได้
ไปชมไปชม
ไปชมห้อง
โอ้อยากเห็นนี่เนาะ
เตรียมของแล้วไปลุยห้อง
เอาทุกอย่างพร้อมครับ
อุปกรณ์ครับนี่อุปกรณ์การ
โอ้ เอาขี่รถกลับหลังดิ <laughs> เอาตอนนี้เขากำลังขี่รถกลับหลังนะครับ
โมไปเลยนะไปเอาข้างหลังหนึ่งเราไป
นี่ ใส่เกียร์ผิดบ่ลูกพี่ใส่เกียร์ผิดบ่เนี่ย นะ เตรียมน้ำบักตูมไปน้ำบ่ครับนี่
แม่นแม่นแม่น
โอ้เตรียมพร้อมเนาะไอ้ไส้เนาะ
ของมันต้องมี ปลามันเข้า
ปลามันข้าวมันต้องเอาน้ำบักตูมไปน้ำเนาะครับเนาะ
แม่น
มันซับซ้อนครับต้องเปิด GPS ครับผม ทางซับซ้อนเขาต้องเปิด GPS ครับเพราะว่าน้าเขาเนี่ยเขาต้องขึ้นเขา3ลูกครับ ขึ้นเขา3ลูก
เขายังไงเขาเรียนสร้าง
ลง ครับฮอดแล้วเด้อครับบัดนี้ครับ มาครับฮอดน้าเขาแล้วครับไปเบิ้งครับว่าสิมีปลาหลายคือยังเพิ่นว่าบ่เนาะครับเนาะ เบาไอเตรียมสิโดดน้ำแล้วครับ สู้บ่ครับเบาไอมื้อนี้
สู้ๆครับ
ครับบรรยากาศบ้านนานะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิหาแนวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่กินกันอยู่นานี่แหละครับโอ้บรรยากาศดีอยู่เนาะครับเนาะเป็นไงครับบ่าวขมอน บ่าวขมอนว่า คือบ่ครับบรรยากาศ
บรรยากาศดีครับ ดีดีป่าเป็นแต่หลายอยู่
บ่ผิดหวังเนาะครับเดี๋ยวเบิ่งจากสายตาเซียนเรานี่คือหลายคักแม่นบ่ครับเนี่ย
บ่ผิดหวัง หลายมีหลายเผ่าพันธุ์ป่าอยู่นี่
น้ำอยากโดดแล้วล่ะเป็นตาเย็นเนาะครับเนาะเนี่ย มื้อนี้บ่าวนี้สิเฮ็ดเมนูหยังครับอยากกินเมนูหยังเป็นพิเศษ
เนี่ย
จี้ปลาขาว ใส่ซา
อ๋อมี
นี่เพิ่นว่ามีสมุนไพรหลายอยู่
นั่นล่ะผักอีตู
ก็นั่นแหละ
<laughs> โอ้บ่าวไอเอาแท้ครับมื้อนี้ครับ
ถือว่าเป็นการอาบน้ำในตัว
บ่าวไอว่า
ลงไปป่าตายเบิด
บ่ได้อาบน้ำมา2 คืนแล้วครับ2 มื้อแล้ว
สองมือแล้ว
ลงไปนี่ป่าตายเลยล่ะ
บ่าวไอเอาจับปลาขึ้นมานำเลยนะครับบ่าวไอครับ
เอาท่าอะไรดี
<laughs> บ่เอาปลามาเนี่ยถอดผ้าก่อนเนี่ยบ่าวไอบ่ถอดบ่
อันนี้นะครับอาจารย์นกนะครับ
จานนกวัดใดครับ
ว่าที่เขาบังเฮครับ
โอ้โห เดี๋ยวหาเบิ่งปลาครับว่าสิได้บ่ โอ้บ่าวไอลงเล่นน้ำเราสิได้บ่ปลาสิกินเบ็ดบ่น้อ คอยติดตามเบิ่งครับ
ไหนพี่จะต้นไหม
ครับ บรรยากาศครับผมบรรยากาศบ้านนาเนาะครับเนาะโอ้มีอูมีเปนอนเนาะครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับอยู่ไฮ่อยู่นานี่ เอ้า บ่าวนี้ได้หยังกินครับให้พี่น้องกินน้ำได้เนี่ย
เขานี่อย่าง เนี่ย
อันนี้ไง
ขนมจากเมืองเลย
ไอ้ มะพร้าวแก้วเขาเรียกมะพร้าวแก้ว เป็นยังไงครับรสชาติ
หวานกรอบ แซ่บอยู่ครับ
เอามากินน้ำได้ครับ
อ๋อ
บ้าวขมอนกินนะ นั่งตาเหลี่ยมมงๆเฮ้ยนอนปะเด
มันบ่บาดปากบ่ครับมะพร้าวแก้วนี่
คนละแก้วครับ ครับอันนี้เป็น อาหารกันตายนะครับมาม่าน้ำอารมณ์นะครับ เพิ่มน้ำตาลไปก่อนครับไม่เทียเป็นลม <laughs> เทียหาปลาไ่ได้ <laughs> ครับเดี๋ยวผมจะไปว่านแหเด้อบัดนี้เด้อหิวข้าวแล้วครับ อันนี้เฮ็ดหยังอยู่ครับนี่
อันนี้กำลังปลดหญ้าออกแหครับผม จวดแน่นอนมื้อนี้เล่นปลาแท้
มาครับ ตอนนี้ สีบ้านแล้วครับผม บ้านแหเนาะมันสีได้วะครับ เอาจวดโอ้เราวานเรียบฟังเลยตัวนี้ อันนี้สูตรใดครับนี่
บ่อนนี้
อ๋อตรงเรียบตีนป่ะนี่ปลาคอ
คือบ่ติดอ่ะ
มันเข่าปลาหยาไปแล้วมั้งนี่ เปล่าครับวานไหมครับผม ปลาอยู่นี่สงสัย สี เซียนแล้วนะครับตัวคนหรือว่าเป็นคนตัวปลาครับ จับยากครับผมปลามีประสบการณ์ครับอยู่แถวอยู่อันสานี่นะครับ อีกดอกนึงครับ
แหกทอดเดี๋ยว เอาละมาเดี๋ยว
ครับเมนูเบาไอนะครับออเดิร์ฟออเดิร์ฟออเดิร์ฟแบบไม่ออเดิร์ฟ
จีข้าว
จีข้าวครับวันนี้
ระหว่างรอปลา
ระหว่างรอหวานแหได้ปลา <laughs> บ้านไปจะรอบแล้วครับเนี่ย
พักก่อนพักก่อนครึ่งวันครึ่งก่อน
บ้านไปจะรอบแล้วครับเนี่ยว่าได้ปลา
วันรอบเดียวนึง
ปลางอนอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวกี้เขาล้อครับ กี้เขาซุกได้ปลาพอดีปุ๊บโอ้กินกับปลาพอดีเลย ครับโอ้ปันใหญ่เถอะเนาะบายเนาะ
หลายคนครับ
ครับผมเริ่มย่างแล้วนะครับเขากี้ จัมโบ้นะครับ
บัว
ได้อยู่ครับ ได้กี้เขา
ดำเลยดิไอ้กูก็ว่าอยู่
การย่างเขากี้ครับหมุนหมุนหมุนปั่นต้องปั่นให้เร็วนะครับมันสิใหม่ครับไฟแห้ง กับพวกหูจักอ่อนขี่เท่าใส่เด้
สุกแล้วนะครับพ่อพี่น้อง โอ้หวานเลย
ปาดโอ้เป็นแต่แซ่บเนาะครับเนาะ
โอ้จากพ่อพี่น้องเอ้ย
เขากี้กับเบียร์พ่อพี่น้อง
เก๊กฮวยครับเก๊กฮวย
เอ้ยว่าแม่นน้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวยโอ้ย เป็นไงครับแซ่บป่ะครับปลาคอไง
โอ้ปลาคอใหญ่
มึงเนี่ยมึงเนี่ยนะแบง
ดำเบิด เบื้องหนังมันนะเบื้องหนังไปคอมันนะ
ปลาคอใหญ่ครับแซ่บครับ
คือแบบ
ปลาของยังไม่พอแล้ว
มาเลยกินขี้แบบคอครับขี้แบบคอ
กีโอ้โดดโดดทนทนครบเข้มเข้มเลยครับ
หนังไปคอไม่ได้เกี่ยหนังอะ
อันนี้ต้มปลานิ้นนะครับเนี่ย
รูปเกียร์ออกได้ไหมครับ ใส่ต้มแบบนี้นะครับ
นี่ครับเนี่ย
อุปทานหมูเบา
ใครป่านิน
นี่มันอุปทานหมู
นี่แหละ
โอ้ยเนาะน่าสงสาร เอาใครเห็นยังครับนี่
คนอีโป้มครับ
โอ้จิบปม คือจิ้งหรีดป่ะครับ เหมือนจิ้งหรีดหรือเปล่า
เพื่อนครับมันกระโดดมันดีดด้วยกันครับ
สีคือกันป่ะครับ
สีกันครับ
สีบ่คือกันครับ
สีแตกครับสีแตกด้วยกันครับ
<laughs> เอาเพิ่งครับสีใดบ่มันมีหูของมันเนาะครับเนี่ย
นี่ครับ
หูเสีย หูเสียแล้วครับ
นั่นออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับพี่น้อง
นี่ครับผม เห็นพระขาครับ
นะครับ
โอ้แมน <laughs> แมนขาโอ้นี่ครับตัวมัน อยู่ในหูนะครับเนาะ
ครับครับ
ไปครับ
เจ้าแม่
นี่ครับ หนึ่งตัวนะครับ ญี่ปุ่น หัวขาดเลยครับ หาอีกครับหาอีกบ้านพ่อกินครับนี่ ครับเปาไอเห็นก๋วยญี่ปุ่นแล้วครับ
ไอ้อย่าง
นี่ต้นผักแป้น นี่ครับผม นี่ครับก๋วยญี่ปุ่นครับมันอยู่ที่นี่ครับ จัดการครับผม หูมัน ก๋วยญี่ปุ่น ต้นหมอน
ตัวไม่เดี๋ยวคนไม่ได้ป่ะพี่
เอาน้ำมาให้
โอ้
ก็ไปยังครับ ปล่อยไปถือว่าดวงแข็งครับตัวนี้
เบ้าไอครับจีโปมอยู่เนาะครับเนาะ จีโปมตัวใหญ่มากได้ตัวเดียวพร้อมนะครับ โอ้เอาละครับใหม่แล้วนะ
จะต้องแคนนะครับ
อันนี้เพื่อนเอ็นจีโปมเนาะครับบ้านเขาบ่รู้ว่าบ้านอื่นเพื่อนเอ็นอีหยังเนาะครับ
นี่นแหละ เป็นจีปอครับอันนี้
แต่ละหม่อง <laughs> แต่ละหม่องเอ็นบ่คือกันนะครับจีโปม
เอาพี่
โอ้ให้ตากล้องกินแต่
บอ
ตะกอง
อ๋อตากล้องบ่กินครับตากล้องกินบ่เป็นเอา
เมื่อวานเขากินแล้วเนี่ย
ให้ ลูกพี่กินนะลูกพี่ เจ้าของบ้านเนาะเจ้าของสถานที่ รีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยปลาบ่ได้กินขี้โป้มนี่แหละครับ
มามาพี่น้องมา
ไปครับมันเป็นยังไงเนื้อมัน
มันท่านสุก
สุกแล้วไปครับ กินยังไงครับเขาวิธีกินกินยังไงครับเนี่ย
ใส่ปากก็กินรสแล้ว
<laughs> ได้ใส่เครื่องปรุงยังบ่ครับเนี่ย
เราใส่เกียร์เพราะมันมีเข้มๆใช่ไหมเนาะ ตั้งแต่เรียนเป็นผมรู้สึกว่ากินเค็มมาตลอด
นี่
โอ้ก็ไม่ใส่หือออกฮะ
<laughs> กินทั้งขี้ แซ่บบ่ครับเป็นในรสชาติขี้ขี้ป้ม
อย่า
แง่เหรอ ห่อนไหลเลย
กินเนาะ
แซ่บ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 
ได้ยัก10 ตัวพอดีนะครับ
แม่นคือ
แบ่งกันกินนะมันกินผู้เดียวแบบนี้ครับ
ไป
จะตันเลย
หามาจีไปกดมาอีก แต่ฝนสิตกแล้วสิได้เมียบ้านแล้วล่ะเบิ่งส่ง
หายากอยู่เด้แต่หาง่ายก็ป่าสาเจ้าอยู่ <laughs> ป่าสาเจ้านี่หายากอีหลี บ่าวขมอนเพิ่นกะนางหงอยได้มื้อนี้ได้กินแตะปลาคอตัวเดียว
ปลาคอ
นี่ครับเหลือแตะก้างครับปลาคอได้ครับ
กลาง กลางมันน่ะ
โอ้เดี๋ยวอยู่ตัวนี้คือบ่เอาให้เบิดในหนังมันนี่
โอ้มันจะมั่งหัวบ่เนี่ยมั่งหัวปลาคอกัน
เอาวางหัวแน่วางหัวแน่
โอ้หัวปลาคอไหม
ครับเก็บของกลับบ้านครับสำหรับมื้อนี้ครับบ่ได้ปลาเนาะครับเนาะ ผิดแผน หาบ่กินบ่มานครับมื้อนี้ขมอนครับ เป็นไงครับมื้อนี้
วันนี้สงสัยก้าวขาผิดข้างขึ้นรถ <laughs> เลยบ่หมานจักหน่อยครับ
ก้าวขาผิดข้างเนาะครับเนาะโอ้วานปลาใดก็บ่ได้
ก็ได้มั่งหัวปลาคอไปอยู่ก็ถือว่าผ่าน
ปลาคอตัวใหญ่ขาวจุนพุนนะครับ
กันนั่นแหละ ปลาคอห้วยเกีย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไปสำนีสักก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวพอกันไหมคลิปหน้าครับเดี๋ยวทีมงานวงกอกสิไปไสสิพากันเฮ็ดอีหยังนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามครับผมมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้
จอดรถแลน
หันคือเก่งโอ้บ่หันมาเลยอ๋อ
ว่าจอดรถแลน
โอ้บ่ห่วงเลยเว้ย
เก่งไหมครับกลับมา สุดเลยครับสุดยอดครับกลับมาครับ
<laughs>